สวัสดีทุกคน เทยทายบอลมาแล้ว เทยทายบอลวันที่ สอง พฤศจิกายนนะ คืนนี้ คืน วันพุธนะทุกคน คือวันพุธนะ ฟุตบอลเตะนะ คืนนี้มีหลายคู่เลย ก็เช่นเคยนะ เรายกสถิติผลฟุตบอลมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าบอลที่จะเตะแต่ละคู่ในคืนนี้ ผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้ยกมา ห้า คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซบีย่านะ คู่ที่สองเป็นคู่ของเอซีมิลานแล้วก็เรดบูลซัลซ์บวร์กนะ คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็ดินาโมซาเกรบ คู่ที่สี่เนี่ยเป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะ คู่สุดท้ายคู่ของมาคาบี้ไฮฟาแล้วก็เบนฟิก้า ทั้งห้าคู่ที่เรายกมาวันนี้นะทุกคนเตะกันตอนตีสามทุกคู่เลย ก็ที่เรายกมาเราคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะต่ำนะทุกคนนะ มาดูสถิติคู่แรกกันเลย คู่แรกเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซบีย่านะ คู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อ่า ก็คือลงเล่นมามา แปด นัดในบ้านนะ ไม่ อ่า ไม่แพ้ใครเลยนะทุกคน ก็ชนะรวดมาทั้งหมด แปด นัดนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นัดล่าสุดเนี่ยเล่นกับไบรตันนะ เตะกับไบรตันนะ ด้วย อ่า ชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง สกอร์การลงเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีสกอร์ทุกนัด ขั้นต่ำนะทุกคน ขั้นต่ำ คือ สาม ประตู เออ สอง ประตูโทษที สอง ประตูนะ ขั้นต่ำคือ สอง ประตูนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำได้มากสุดคือ หก ประตูนะทุกคน ทำได้มากสุดคือ หก ประตู ในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนกลุ่ม G ในตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด แต้มนะ มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม อัตราการชนะจากการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมาทั้งหมด สิบสาม นัดนะ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไป สอง นัด จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้ง ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในส่วนของคืนนี้เนี่ยเจอกับเซบีย่านะ อันดับที่สามของตารางคะแนนกลุ่ม C ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนนี้ เราคิดว่าน่าจะมีนะ ออเตกา คันเซโล ดิแอส นะ โกเมส เบอร์นาโด โรดี้ กุนโดกัน โฟเดน อันวาเลส นะ แล้วก็กรีลิส ในส่วนของตัวผู้เล่นมีประมาณนี้ที่หาได้นะ ในส่วนของทางด้านทีมเยือน เซบีย่า อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของเซบีย่าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้ง เอ่อ ขอโทษ นอกบ้านมาทั้งหมด สิบ นัด ชนะแค่ สอง นัดนะ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป ห้า นัดด้วยกัน นัดล่าสุดที่ลงเตะมาเนี่ยก็แพ้ให้กับ เอ่อ เรอัลมาดริดนะด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม นั่นเอง สกอร์การลงเล่นของเซบีย่าเนี่ยมี blank อยู่ สาม นัดนะจากทั้งหมด สิบ นัด ที่เหลือ เจ็ด นัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ สาม ประตูนะของเซบีย่า เซบีย่าเนี่ยอยู่ในอยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนกลุ่ม G ในตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้า แต้มนะ ในส่วนของอัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการของเซบีย่าเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ชนะมาทั้งหมด สี่ นัด เสมอ หก แล้วก็แพ้ไปถึง สิบ นัดด้วยกันจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการ เทียบกันก็เห็นได้ชัดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ทรงดีกว่านะ สกอร์ดีกว่าแน่นอน ตัวผู้เล่นของเซบีย่าในคืนนี้น่าจะมีนาบาส นะกรูเดลส์ มาเคาส์ อาคูน่า ราคิติส จอร์แดน ยานา เอ่อ ยานาไซส์ อิสโก โกเมส ประมาณนี้นะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูก เราคิดว่าสกอร์น่าจะไม่เกิน สาม ลูก น่าจะเป็นทางของฝั่งเจ้าบ้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ที่จะสามารถเปิดบ้านเก็บแต้มได้ใน ในคืนนี้ ก็คาดว่าน่าจะสกอร์ต่ำนะทุกคน ถ้า ในเว็บมันเปิดมา สามจุดห้า เนาะ เราคิดว่าน่าจะต่ำ ไม่น่าจะเกิน สาม ลูก อืม แล้วก็น่าจะเป็นของทางเจ้าบ้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคน คู่นี้เราเชียร์ต่ำลองตามดู คู่ที่สองเป็นคู่ของ เอ ซี มิลานกับ เรดบูลซันบอกนะ ก็ เอ ซี มิลานเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะของ เอ ซี มิลานถือว่าดีเลยนะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด แปด นัดนะ ชนะมาทั้งหมด หก แล้วก็ แพ้ สอง นัดด้วยกัน นัดล่าสุดชนะนะทุกคน นัดล่าสุดชนะนะของ เอ ซี มิลาน ฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีเลยทีเดียว ในส่วนของอัตรา เอ่อ สถิติ ในเรื่องของสกอร์เนี่ยก็มี blank อยู่แค่นัดเดียวนะ มี blank อยู่แค่นัดเดียวที่เหลือทำสกอร์ได้นะ จากทั้งหมด แปด นัดเนี่ยทำประตูไม่ได้อยู่แค่นัดเดียว นัดที่เล่น เอ่อ นัดที่เตะกับเชลซีนั่นเอง ที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตูนะของ เอ ซี มิลาน เอ ซี มิลานเนี่ยอยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนน อ่า กลุ่ม E ในตอนนี้นะ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด แต้ม อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นมาเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมาทั้งหมด สิบสาม นัดนะ เสมอ สาม นัด แล้วก็แพ้ไปทั้งหมด สี่ นัดด้วยกันนะของ เอ ซี มิลาน ตัวผู้เล่นของ เอ ซี มิลานในคืนนี้น่าจะมี อ่า มีไหมเนี่ย ตัวผู้เล่นของ เอ ซี มิลานในคืนนี้น่าจะมีทารา เอ่อ ทาทารุซานู คาลูรู โท เอ่อ เคีย เฮอร์นันเดส เบนาเซอร์ นาเรบิกส์ แล้วก็ ดิแอส เลโอ ประมาณนี้นะสำหรับตัวผู้เล่นของ เอ ซี มิลาน ทางด้านทีมเยือนนะวันนี้เป็น เรดบูลซันบอกนะ ก็อัตราการชนะจาก การเล่นนอกบ้านของ เรดบูลซันบอกถือว่าดีเลยนะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ เล่นนอกบ้านนะ เสมอเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มี เอ่อ ไม่แพ้ใครมาเลยนะ ลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด เก้า นัดเนี่ย ชนะ เจ็ด เสมอ สอง นัดด้วยกัน นัดล่าสุดเนี่ยเตะกับ เอ่อ นะล่าสุดชนะด้วยสกอร์ หกต่อหนึ่ง นะ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นเนี่ยมี มีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆขั้นต่ำคือ หนึ่ง ประตูนะของ Red Bull Salzburg ทำประตูได้มากสุดคือ หก ประตูนั่นเอง Red Bull Salzburg เนี่ยอยู่ในอันดับ ที่ สาม ของตารางคะแนนกลุ่ม E ในตอนนี้นะ แต่ว่า เอ ซี มิลานเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ สอง นะทุกคน ก็ Red Bull Salzburg อยู่อันดับที่ สาม มีอยู่ หก แต้ม อัตราการชนะจากการเล่นเนี่ย ยี่สิบ นัดหลังสุดก็ต่ำกว่าของ เอ ซี มิลานเจ้าบ้านอยู่นิดหน่อยนะ อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ซี มิลานเจ้าบ้านอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมาทั้งหมด สิบสอง นัดนะ เสมอ หก นัด แล้วก็แพ้ สอง นัดด้วยกันของ Red Bull Salzburg นะ อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ตัวผู้เล่นของ Red Bull Salzburg น่าจะมีโคนนะ เดคิส บาสโลวิส นะ เอ่อ เวอร์เบอร์ อุลเมอร์ เยอร์กาดนะ โอคาฟอร์ เซลโก เออ เซสโก ทุกที เซสโก นะ ประมาณนี้ ในส่วนของคู่นี้เนี่ย เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะคน เราคิดว่าน่าจะต่ำ คู่นี้น่าจะเฉือนกันนะ น่าจะ เอ่อ ไม่เกิน สอง ลูก อืม อย่างแย่ก็น่าจะออกสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะทุกคน ลองตามดูคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ ก็ด้วยของ เอ่อ ด้วยสถิติของทั้งคู่เนาะ อาจต่างกันไม่เยอะนะ อัตราการชนะก็ต่างกันไม่เยอะนั่นเอง ในส่วนของคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็ดินาโมซาเกรบนะ คู่นี้ก็เชลซีเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของเชลซีอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เล่นในบ้านมาทั้งหมด เจ็ด นัดนะ ชนะ สี่ เสมอ สาม ไม่แพ้ใครเลยนะของเชลซี จากการเล่นในบ้านนะ นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ในส่วนของสกอร์การลงเล่นเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะในบ้านขั้นต่ำคือ หนึ่ง ประตู ทำได้มากสุดคือ สาม ประตูนั่นเองนะของเชลซี เชลซีเนี่ยอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนกลุ่ม E ในตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบ แต้มนะ อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะของเชลซีนะ อัตราการชนะจากการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะมาทั้งหมด สิบ นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป หก นัดด้วยกันจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นมานะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของเชลซีในคืนนี้น่าจะมี เอ่อ อัสปิลิเกวต้านะ ซาโลบา กูกูเรล่า ออฟสตัสซีก จอร์จินโญ่นะ ซาคาเรีย ซิเวล เอ่อ โบรจา ประมาณนี้ ในตัวในส่วนของตัวผู้เล่นของเชลซีนะ ที่คาดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ในส่วนของทางด้านทีมเยือน วันนี้เป็นดิมดินาโมซาเกรบนะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของดินาโมซาเกรบอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบ นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ นัดด้วยกัน นัดล่าสุดที่ลงเล่นแพ้นะจ๊ะ แพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง สกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่ทั้งหมด สาม นัดนะ จากทั้งหมด สิบ นัด ที่เหลือ เจ็ด นัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ สอง ประตูนะทุกคนสกอร์ต่ำหมดเลยนะสกอร์เป็นสกอร์ต่ำนะของดินาโมซาเกรบในส่วนของดินาโมซาเกรบเนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนในตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่แต้มอัตราการชนะจาก เอ่อยี่สิบนัดหลังสุดเนี่ยสูงกว่าของเจ้าบ้านนิดหน่อยนะอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะมาสิบสองนัดเสมอสามนัดแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดห้านัดนะก็เทียบกันของเชลซีอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองของดินาโมซาเกร็บอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการชนะจากยี่สิบนัดหลังสุดสูงกว่าของเจ้าบ้านอยู่นิดหน่อย แต่ในอันดับเนี่ยเชลซีอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางในตอนนี้นะมีอยู่ทั้งหมดสิบแต้มของดินาโมซาเกร็บเนี่ยมีอยู่สี่แต้มนะอยู่อันดับที่สี่ ในส่วนของดินาโมซาเกร็บเนี่ย ก็น่าจะมีตัวผู้เล่นนะ เอ่อ มีไหมเนาะลิวาโควิสนะเจซูตาโลหาได้ประมาณนี้เพื่อนๆ <laughs> ในส่วนของคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่เอ่อสามลูกเท่านั้นเองนะก็แต่ว่าเราเชียร์ต่ำนะเราคิดว่าสกอร์น่าจะไม่สูงน่าจะไม่เกินสามลูกอยู่แล้วก็ลองตามดูคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่ที่สี่เป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะคู่นี้โคเปเอ่อโคเปนเฮเกนเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของโคเปนเฮเกนอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมดเก้านัดชนะสี่เสมอสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านมาเนี่ยเป็นการเสมอมาทั้งหมดสามนัดเลยนะทุกคนสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยก็มี blank อยู่สองนัดเนี่ยที่ทำทำสกอร์ไม่ได้นะก็คือสองนัดจากทั้งหมดเก้านัดที่เหลือเจ็ดนัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือสี่ประตู นะทุกคนในส่วนของโคเปนเฮเกนเนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนในกลุ่ม G ตอนนี้นะมีอยู่ทั้งหมดสองแต้ม อัตราการชนะจากการเล่นยี่สิบนัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมาทั้งหมดเจ็ดนัดนะเสมอหกแล้วก็แพ้ไปเจ็ดนัดด้วยกัน แพ้ไปเจ็ดนัดด้วยกันนะของโคเปนเฮเกนนะตัวผู้เล่นของโคเปนเฮเกนในคืนนี้น่าจะมี น่าจะมีเอ่อ ดิกส์นะวัฟโรลุนส์คิเตนเซนเลเลเกอร์สตาเมนิกส์ แคลซง ประมาณนี้ ในส่วนของทีมเยือนวันนี้เป็นดอร์ทมุนด์นะทุกคนดอร์ทมุนด์ ก็อันดับดีกว่านะของดอร์ทมุนด์อยู่ในอันดับที่สองนะของโคเปนเฮเกนอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางกลุ่ม G ในตอนนี้ ของโคเปนเฮเกนเนี่ยอยู่ในอันดับที่สองของตารางกลุ่ม G นะก็อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของดอร์ทมุนด์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านดีเลยทีเดียวอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอเป็นศูนย์นั่นเองลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมดสิบนัดชนะหกเสมอศูนย์แพ้ไปสี่นัดด้วยกันสองนัดหลังสุดที่ลงเล่นมาชนะนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง กับหนึ่ง เอ่อกับ สองศูนย์ นะ ของเอ่อดอร์ทมุนด์สกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่สองนัดจากทั้งหมด สิบ นัด ทำสกอร์ไม่ได้อยู่ สอง นัด ที่เหลือ แปด นัด มีสกอร์ทำประตูได้มากสุดที่ สี่ ประตูนั่นเองของดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สอง ของตารางคะแนนกลุ่ม G ในตอนนี้นะ มี เอ่อ มีอยู่ทั้งหมด แปด แต้ม อัตราการชนะก็สูงกว่าของเจ้าบ้านนะ ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นมา ชนะมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนะ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า เอ่อ ของเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าทรงดีกว่าอย่างชัดเจนนะของ เอ่อ คู่นี้น่าจะเป็นทางดอร์ทมุนด์ ในส่วนของตัวผู้เล่นของดอร์ทมุนด์ในคืนนี้น่าจะมี เมเยอร์นะ ซู ฮุมเมิล เอ่อ สลัตเตอร์เบก อาซา ออสคาร์ เบลลิงแฮม เอ่อ แบรนด์ เรน่านะ ประมาณนี้ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูก เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน สอง ลูกนะทุกคน แต่ว่าน่าจะเป็นทางด้านทีมเยือนนะ ดอร์ทมุนด์ที่จะสามารถเก็บแต้มกลับบ้านได้ในคืนนี้ คู่นี้เราก็เชียร์ต่ำนะทุกคน ก็ลองตามกันดู คู่สุดท้ายที่เรายกมาวันนี้เป็นคู่ของมัคคาบี้ไฮฟาแล้วก็เบนฟิก้า อืม คู่นี้มัคคาบี้ไฮฟาเป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของเขาถือว่าดีมากๆเลยอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด เก้า นัดชนะ อ่า แปด แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะ นัดล่าสุดเนี่ยชนะมาด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง สกอร์การลงเล่นเนี่ยมีสกอร์ทุกนัด ขั้นต่ำคือ หนึ่ง ประตู ทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตูนะของ อ่า มัคคาบี้ไฮฟา เอ่อ มัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนกลุ่ม H ในตอนนี้นะ มีอยู่ทั้งหมด สาม แต้ม มีอยู่ทั้งหมด สาม แต้มนะ อัตราการชนะจากการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะมา สิบสอง นัดเลยนะ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นัดด้วยกันของมัคคาฟิ อ่า มัคคาบี้ไฮฟานะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของมัคคาบี้ไฮฟาในคืนนี้น่าจะมี อ่า โคเฮน เซกนะ บาตูบินซิก้า โกลเบิร์กนะ อ่า โมฮัมเหม็ด อาบูฟานี คอนุส เปียโร ประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของมัคคาบี้ไฮฟา ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นเบนฟิก้านะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของเบนฟิก้าดีมากๆเช่นกันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้เป็นศูนย์ก็คือไม่แพ้ใครมาเลย ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบ นัด ชนะ แปด นัดเสมอ สอง ไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะ นัดล่าสุดก็ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะ นัดก่อนหน้านั้นชนะด้วยก็สกอร์ หกสี่ สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่แค่นัดเดียวนะของเบนฟิก้า ก็มี blank อยู่แค่นัดเดียว จาก สิบ นัดที่เหลือ เก้า นัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ หก ประตูนั่นเอง ในส่วนของเบนฟิก้าเนี่ยอยู่อันดับที่ สอง ของตารางคะแนนกลุ่ม H ในตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม อัตราการชนะสูงกว่าของเจ้าบ้านมาคาฟิมาคาบิไฮฟานะสูงกว่านะเบนฟิก้าสูงกว่าเบนฟิก้าเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะนะชนะมาทั้งหมด สิบเจ็ด นัดเสมอ สาม นัด แล้วก็ไม่แพ้ใครมาเลยจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นมาไม่แพ้ใครมาเลยนะเบนฟิก้า อัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองของมาคาบิไฮฟาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะตัวของเบนฟิก้าเนี่ยน่าจะมีผู้เล่น เอ่อวาลาติโซดิโมสนะกิลเบโตซิลวา เอ่อกิลมันโดเฟอร์นันเดสมาริโอราฟาออส ออสเนสนะรามอสประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของทางด้านเบนฟิก้าคู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาแค่สามลูกนะทุกคนเราคิดว่าน่าจะสูงเป็นคู่เดียวในคืนนี้ที่เราคิดว่าน่าจะสกอร์ออกมาสูงนะ ก็เป็นคู่นี้แหละมาคาบิไฮฟากับเบนฟิก้านั่นเอง เราคิดว่าน่าจะมีสี่ลูก อืม ลองตามดูนะจ๊ะทั้ง ห้าคู่วันนี้ก็สรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เซบีย่านะเตะกันตอนตีสามทุกคู่เตะกันตอนตีสามนะทั้งห้าคู่ที่เรายกมาวันนี้นะก็ในเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ลูกเราเชียร์ต่ำนะคู่นี้คู่ที่สองเป็นคู่ของ เอซีมิลานแล้วก็เรดบูลซันบอกนะคู่นี้ก็ต่ำเช่นกันเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกในส่วนของคู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็ดินาโมซาเกร็บนะคู่นี้เว็บเปิดมาที่สามลูกเราก็เชียร์ต่ำเช่นกัน คู่ที่สี่เป็นคู่ของโคเปนเฮเกนแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะคู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกเราก็เชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่สุดท้ายเป็นคู่ของมาคาบิไฮฟาแล้วก็เบนฟิก้านะคู่นี้เราคิดว่าน่าจะสูงน่าจะมีสกอร์ขั้นเอ่อสักสี่ลูกประมาณนี้อืมในส่วนของทั้งห้าคู่ที่เรายกมาวันนี้จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ก็ลองตามกันดูเป็นต่ำสี่คู่แล้วก็สูงหนึ่งคู่นะใครเชียร์คู่ไหนคอมเมนต์คุยกันได้เด้อแล้วก็เดี๋ยวมา ยกสถิติมาให้ดูกันในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกมากเอ่อทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า